สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมกิจกรรมสุดโหด คือการพาลูกชายคนโตมาชมคอนเสิร์ต ที่เรียกได้ว่าโหดตั้งแต่ทางเข้าเลย และด้วยความเป็น วี ไอ พี ของเราก็เลยซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านเลยค่ะ มาถึงก็ได้เข้าเลย เพราะว่าลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ งานนี้ถึงเราจะมาด้วยกันแต่แยกกันดูนะคะ เพราะเราไม่ได้คอเดียวกันขนาดนั้น แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะกล้าทิ้งเราจริงๆ เอาเหอะฉันก็รำคาญแกเหมือนกันไอเด็กน้อยเอ้ย และเพื่ออรรถรสของการชมคอนเสิร์ต เราขอยุติการบรรยายเสียงเพียงเท่านี้ เสียงต่อไปนี้จะเป็นเสียงสดๆจากภาพในกล้อง ซึ่งอาจจะมีเสียงขี้เมาที่ไหนบ้างก็ไม่รู้ ก็ตามอารมณ์ ตามจังหวะเพลง แล้วก็ตามจำนวนกระป๋อง บอกตรงๆว่าคนถ่ายเองก็เพิ่งจะเห็นภาพและเสียงของตัวเองเช่นกัน
เดินไปหาอะไรสว่างสว่าง
ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวันสามสิบเอ็ดดูเวอร์ชันอัน
วันหนึ่ง ถ้าเราเจอความรักที่ใช่ เราจะไม่จำเป็นต้องวิงวอนที่จะขอร้องความรักนั้นจากใครเลยค่ะ
วันที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไหร่ ก็จะได้ฝัน ฉันตาล้นเอ่อสุขเพียงได้เจอในจินตนาการ เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ ยิ่งนานแต่ยิ่งห้ามใจฉันจำได้เสมอ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้เธอไม่อยู่โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ
การย้ายเวทีเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยมาก เดินไปไหนเนี่ย ด้านหน้า เราไม่เอาเราจะเอากับแก้ม อะไรวะ ดูแถว จะได้กินไหม กินอะไรดีแถวไหนก็ยาว เดี๋ยวไปหาที่สั้นๆก่อน หิววะเนี่ยหิว เราเจอละ อันเดียวไม่เคยพอ เดี๋ยวเราจะไปหาเจฟซาเตอร์ ห้องน้ำดี ของกินดี เบียร์ดี เบียร์ดี กินอะไร จะเดินไป ผ่านเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ตามหา เจฟร้องมือปืนนะก็เจฟเล่นอยู่ แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง เดินไปหาโปเตโต้ ถือว่ามาออกกำลังกาย เดินเป็นไม่รู้กี่กิโลละพรุ่งนี้จะลุกไหวไหมวะ ได้ยินไหม เธอยังคิดถึงเธอทุกเวลาหรือเปล่า ปวดขาแล้วม่อนมารับแม่ด้วย ปวดขา อีกนิดเดียว ทุกวันที่มี เธอฉันยังไงก็เพียงต้องได้อยู่
เชียงใหญ่ช่วยกันหน่อยป่ะ ยิ่งมองยิ่งยาวจนเวลาที่เธอขยับใกล้ทำเอาใจผมไป หัวใจร้อนเป็นไฟ ความวันนี้นั้นมีอีกไหม
สำคัญคือตอนนี้จะวิ่งไปดูบอดี้สแลมแล้ว ไม่มีแรงละ อยู่เวทีเรโทรสเปก เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหน้าเวที
จำเพลงนี้กันได้ไหม
ปล่อยให้ฉันตาย บอกฉันบอก จะย้อนในที ฉันดีความดี
ตามผมมา What the fuck? ไว้ใจใครหมดใจไม่ได้
ได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป ดูแล้วเล็กโทรเล่นมันกว่า เดี๋ยวเราจะหาของกินแล้ว เอาไปกินที่เวทีนู้น
บอกหน่อยว่าฉันต้องพยาย
ามอีกนานแค่ไหน
ที่จะทำได้
กำแพงหัวใจ ของเธอ
ให้เธอ
ลายลง
บอก
ให้รู้
อย่าปล่อยฉันคิด
ว่าวน
แอบไป
ฝันอยู่ข้างบน หา ทางที่ลง ฉันยืนอยู่ตรงที่เก่า แอบหวังให้เราเป็นแบบ
ว่า ว่าต้อง ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคน
Yeah, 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 yeah.
Everybody say.
Are you ready ด้านหลังมา Are you ready? Are you ready ทุกคน Are you ready? เชียงใหญ่เฟสมาพร้อมกันแล้วเตรียมตัวหน่อย One, two, one, two, three, shout! Let's shout!
รู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา